Good thought, Good speech, Good actions, Good service and good values 5 พลังบวกที่จะร่วมจุดประกายสิ่งดีๆ สู่สังคมไปพร้อมกัน Thinkingradio คลื่นความคิด 96.5 FM
MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางด้วยขบวนหมายเลข 965 กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม เพราะหากมาไม่ทันขบวน คุณอาจตกเทรน แต่ถ้าคุณไม่ได้ฟัง 96.5 Thinkingradio คุณตกเทรนด์แน่นอน
TR Translation ย่อเรื่องยากขมวดให้เข้าใจง่าย EN Engagement เชื่อมต่อผู้ฟังให้มีส่วนร่วมทุกแพลตฟอร์ม DS Demand Service
มาเกาะเทรนด์รอบด้านจากอินฟลูเอนเซอร์ทุกศาสตร์ทุกแขนงตลอดปี 2021 ไปด้วยกันที่ thinkingradio 96.5 FM คลื่นความคิดทุกแพลตฟอร์ม เพราะเราไม่อยากให้คุณตกเทรนด์
ครับผมสุปันรักเชื้อผู้ดำเนินรายการเสาเสวนาในช่วง 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทุกวันเสาร์นะครับ สนใจปัญหาบ้านเมือง ปัญหาสังคม ความเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนคนทั่วไปติดตามเสาเสวนาท่านจะได้พบความจริง ซึ่งบางครั้งไม่อาจหาได้ในชีวิตประจำวันที่ท่านสัมผัสอยู่
พบความจริงอีกด้านของปัญหาสังคม ปัญหาบ้านเมือง ในเสาเสวนาทุกวันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยง ที่ thinkingradio 96.5 FM คลื่นความคิด
รายการข่าวเข้มสุดสัปดาห์ ครบรสทุกเรื่องข่าวโดยประจักษ์ มะวงษา
สนับสนุนโดย ถั่งเช่าคอดี้ไทยโฉมใหม่ เพราะคุณคือคนสำคัญ เราจึงไม่หยุดวิจัยและพัฒนา โทร 092-121-0669 มีจำหน่ายแล้วที่ร้าน P&F และ Boots และ ENEOS สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น
สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเข้มสุดสัปดาห์นะครับวันนี้เราพบกันเช้าวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม 2564 ครับ อุณหภูมิในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะอยู่ประมาณ 28-29 องศาเซลเซียสครับก็ส่งสัญญาณว่าจะร้อนกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับสำหรับวันนี้และถ้าไปดูจากคำพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับวันนี้ฟ้าฝนนะฮะอาจจะมีบ้างในบางพื้นที่นะครับทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมไปจนกระทั่งถึงพื้นที่ภาคใต้และกรุงเทพกับปริมณฑล แต่ว่าสูงสุดเนี่ยถ้าไม่นับรวมภาคใต้นะครับก็จะอยู่ที่ 40% นะครับก็คือพื้นที่ภาคตะวันออก ส่วนกรุงเทพมหานครก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ20%ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีบ้างประปรายนะครับแต่ว่าก็จะไม่หนักหนาเท่ากับ2วันก่อนใช่ไหมครับที่กรุงเทพมหานครก็ปรากฏว่าเจอพายุฤดูร้อนเนี่ยถล่มเข้ามานะครับทำให้หลายพื้นที่เนี่ยก็ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันนะฮะ ก็ถือได้ว่า เรากำลังเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วครับนับจากนี้ไปก็แน่นอนที่สุดเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังนะครับตาเตรียมไม่ว่าจะเป็นร่มไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนนะครับเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ในช่วงฤดูฝนซึ่งปีนี้ก็ว่ากันว่าจะมาเร็วกว่าปกติแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยก็จะมากกว่าปกติด้วยนะฮะ วันนี้เรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนอยู่บนหน้าสื่อนะครับความจริงก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องปรากฏการณ์การพบผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ภายในประเทศไทยที่เป็นสายพันธุ์อินเดียครับ นี่ฮะก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินข่าวคราวกันมาตลอดใช่ไหมครับว่า สายพันธุ์อินเดียซึ่งแพร่ระบาด มีการพบครั้งแรกในประเทศอินเดียเนี่ย มีความรุนแรงสามารถที่จะกระจายการแพร่ขยายได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ดั้งเดิมและที่สำคัญเนี่ยก็มีข้อมูลที่อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะสามารถที่จะหลบเลี่ยงนะครับ การ ฤทธิ์ของวัคซีนนะครับในการที่จะป้องกันเชื้อโควิด -19 นะครับเขาใช้คำว่าอาจจะนะฮะ อาจจะก็คือว่าจะสามารถที่จะปรับตัวและก็สามารถที่จะหลบเลี่ยงนะครับ สามารถที่จะเอาชนะวัคซีนที่ฉีดป้องกันเชื้อโควิด -19 แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้เพราะว่าถ้าฟังจาก ทาง คุณหมอนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขก็ดีกรมควบคุมโรคก็ดีเมื่อวานนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่าวัคซีนที่ใช้อยู่ภายในประเทศ2ยี่ห้อนะฮะก็คือแอสตราเซเนกากับซิโนแวคนะฮะยังมีประสิทธิภาพที่จะทำให้ เชื้อโควิด -19 เนี่ยลดความรุนแรงลงนะครับแล้วก็ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย ผลพวงที่ตามมาแม้ว่าจะติดเชื้อนะครับแต่ว่าจะไม่ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับกูรูด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ออกลงมายืนยันนะครับควบคู่กันไป หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับครั้งแรกเนี่ยเจอ15รายนะครับภายในแคมป์คนงานที่หลักสี่นะครับแคมป์คนงานที่หลักสี่เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมได้ไหมครับ ที่ มีการลงพื้นที่ไปตรวจ ในเชิงรุกนะฮะแล้วก็ไปเจอผู้ที่ติดเชื้อนะครับภายในแคมป์คนงาน หลักสี่เนี่ยของบริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งตอนนั้นธีระเจนจาคะสสพลังประชารัฐเขตหลักสี่เนี่ยก็ลงไปในพื้นที่ด้วยนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีข่าวคราวว่าสายพันธุ์ที่มีการตรวจพบจากแคมป์คนงานเนี่ยเป็นสายพันธุ์จากอินเดียรวมอยู่ด้วยต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่า แม้เมื่อวานนี้นะครับทางสบคจะออกโรมาชี้แจงแถลงนะครับเกี่ยวข้องกับการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะครับหรือที่ศัพท์แสงภาษาทางการทั่วไปเขาใช้คำว่า B1617 นะฮะ จะมีคำว่า B .1.6 .1.7.2 อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า ก็เอาเป็นว่านี่เป็นชื่อเรียก ที่เป็นศัพท์แสงในวงการสาธารณสุขนะฮะ ว่าเป็น B16172 นะฮะ แต่ว่าเรียกกันสั้นๆง่ายๆก็คือสายพันธุ์อินเดียนะครับเพราะว่ามีการพบแพร่ระบาดครั้งแรกเนี่ยในประเทศอินเดียเมื่อเดือนตุลาคมปี 2563 ครับก็คือเจอมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ เจอที่อินเดียเนี่ยเป็นจุดแรก หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าการแพร่ระบาดนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อรวมทั้งผู้ที่เสียชีวิตในอินเดียเนี่ยโดยสายพันธุ์นี้ก็แพร่ระบาดขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วนะครับมียอดของผู้ติดเชื้อบางช่วงบางวันเนี่ยวันหนึ่ง 300,000 400,000 คนก็มีนะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูง ปัจจุบันสายพันธุ์อินเดียเนี่ยข้อมูลตรวจสอบเมื่อสัก 3-4 วันที่ผ่านมานะครับก็กระจายไปอย่างน้อย 44 ประเทศทั่วโลกครับ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเรา อาจจะเคยเจอแต่ว่าเจอคนไทยที่เดินทางมาจากปากีสถานนะฮะก็คงจะไปมีครอบครัวอยู่ที่ปากีสถานนะครับเป็นสุภาพสตรีนะฮะเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ โดยเดินทางจากปากีสถานแล้วก็ไปพักเครื่องนะฮะแถวที่ดูไบ แล้วก็เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าเธอเนี่ย ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะครับพร้อมกับลูกชายคนเล็กครับในวัย3 ขวบคือมาพร้อมกับลูกชายเนี่ย3 คน แล้วก็ตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่ในท้องอีกนะครับอีก1 คนนะฮะก็เจอเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย อันนั้นเป็นการพบและก็มีการพูดถึงเป็นครั้งแรกแต่ว่าก็อยู่ใน สถานที่ที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยที่จุฬาเนี่ย จัดเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ รับมือ ป้องกันการแพร่ระบาดของเจ้า โควิดสายพันธุ์อินเดียนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้สิ่งที่เจอเนี่ยก็คือว่าอยู่นอก พื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่กักกันนะฮะเป็นการเจอในแคมป์คนงานหลักสี่นะครับของบริษัทอิตาเลียนไทยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นแคมป์ใหญ่นะฮะอยู่ที่หลักสี่ และนอกเหนือจากเป็นแคมป์ที่พักคนงานต่างด้าวนะครับ เป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพื้นที่รอบๆของ แคมป์ที่หลักสี่เนี่ยก็มีชุมชนมีประชาชนคนไทยเนี่ยอาศัยอยู่อย่างน้อยก็ประมาณสัก 5-6 ชุมชนด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอย่างยิ่งนะฮะ เมื่อวานนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการจัดส่งทีมสืบสวนโรคเข้าไปในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะควบคุมนะฮะเพื่อไปจัดระบบไปจัดวางป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย ส่วนผู้ที่ติดเชื้อทั้ง 15 คนนะครับซึ่งเป็นคนงาน 12 คนแล้วก็เป็นผู้สัมผัส ร่วมอีก 3 คนนะครับก็มีการนำส่งนะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ดูแลโดยทางโรงพยาบาลแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยเจอ 15 คน แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับในช่วง เย็นๆนะครับในช่วงเย็นๆนะฮะก็ปรากฏว่ามีตัวอย่าง ที่ มีการ สุ่มตรวจนะครับจากที่แคมป์คนงาน ที่หลักสี่นะครับ ส่งไปตรวจเพิ่มเติมนะฮะ โดยทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็คือนายแพทย์สุภกิจ ศิริรักษ์นะครับ ก็เปิดเผยในช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับช่วงเย็นๆนะครับ บอกว่าตัวอย่างที่ส่งไปตรวจเพิ่มนะ80 ตัวอย่าง ผลการถอดรหัสพันธุกรรมพบว่าเป็นสายพันธุ์อินเดียเพิ่มอีก 21 รายครับทำให้ขณะนี้พบผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียทั้งสิ้นเนี่ย36 รายครับ ในจำนวน 36 รายเนี่ยเป็นคนไทย 21 คน แล้วก็เป็นแรงงานเมียนมาเนี่ย 10 คน เป็นแรงงานกัมพูชาอีก 5 คนครับอันนี้คือตัวเลข ล่าสุดนะครับในช่วง บ่ายๆแก่ๆของเมื่อวานนี้ 36 คน นะฮะซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่สื่อเนี่ยหยิบยกและก็มีการนำเสนอนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ผ่านทางเว็บไซต์ผ่านหนังสือออนไลน์นะฮะ และก็ได้รับความสนใจจากประชาชนโดยทั่วไปเพราะว่าอย่างที่เรียนเอาไว้นะครับสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเราติดตามข่าวคราวมาก็บอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงสามารถแพร่กระจายเชื้อได้มากกว่าแล้วก็อย่างที่เรียนเอาไว้นะครับมันก็มีข้อมูลที่ใช้คำว่าอาจจะนะครับอาจจะสามารถที่จะหลบเลี่ยงนะครับวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้นะก็เลยทำให้ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ย ก็เฝ้าติดตามนะครับแล้วก็ลุ้นกันมาโดยตลอดนะครับว่าอย่าให้มีสายพันธุ์อินเดียเนี่ยปรากฏขึ้นในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าเพื่อนบ้านของเรามาเลเซียก็ดีอินโดนีเซียก็ดีเนี่ยก็พบคนที่เดินทางมาจากอินเดียนะครับติดเชื้อสายพันธุ์ อินเดียนี่เช่นเดียวกันนะครับแต่ในที่สุด ก็พบนะฮะแล้วก็แปลกตรงที่ว่ามันพบอยู่ในแคมป์คนงาน ไม่ได้พบนะฮะจากคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศหรือเดินทางมาจากอินเดียครับนะฮะ หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ทุกฉบับครับหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นใหญ่ของเดลินิวส์ค่ายสีบานเย็นนะครับบอกว่าพันธุ์อินเดียระบาดไทยนะฮะพุ่ง36รายชุมชนแคมป์คนงานสท.ช็อกระยะแพร่เชื้อหวั่นลุกลามหนักนะฮะ ที่บอกว่าสท.ช็อก เป็นระยะแพร่เชื้อเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับข้อมูลที่มีการแจกแจงเพิ่มเติม ก็คือการพบเชื้อนะฮะที่ปรากฏอยู่ใน คนงานนะครับในแคมป์ที่ว่านี้มันอยู่ในช่วงระยะที่กำลังสามารถแพร่ระบาดนะฮะสามารถที่เผยแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้ด้วยครับคือมันอยู่ในระยะที่พอดิบพอดีเลยนะฮะก็เลยทำให้ทางสาธารณสุขเนี่ยต้องส่งทีม สืบสอบสวนโรคเนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะหาทาง ป้องกันนะครับเอามาตรการ ที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นหลักที่ใช้กันนะครับเป็นหลักสากลเนี่ยนำไปวางแผนในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดนะฮะ สำหรับในพื้นที่ก็ดีหรือว่าชุมชนใกล้เคียงก็ดีนะฮะ ขณะเดียวกัน Daily News ก็ยังมีคิกเกอร์นะครับปากน้ำวุ่น พบคลัสเตอร์ใหม่เฉียดครึ่งพันนะครับเมื่อวานนี้ 457 คนนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการวันเดียวนะครับคือสมุทรปราการนี้ก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ที่ผ่านมาก็มีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นนะครับก็อยู่ในกลุ่ม top five ครับก็คือว่าติด1 ใน 5มาโดยตลอดนะครับ ก็พบ คนที่ติดเชื้อใหม่เนี่ยทุกวันวันละประมาณ100 กว่า100 กว่าอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้โอ้นะฮะ457 รายนะครับ เกือบจะ500นะฮะแล้วก็ไปเจอ ในโรงงาน แห่งหนึ่งนะครับในนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับ อันนั้นเจอไปเกือบจะ400 คนนะฮะนี่ก็คือเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะฮะก็เลยทำให้จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็มีการถูกพูดถึงเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้นะครับ เดลินิวส์บอกว่ากทมวิกฤตหนักโควิดสายพันธุ์อินเดียบุกเข้าไทย สบครับโผล่ระบาดแคมป์คนงานและชุมชนหลักสี่กทมนะ36 รายเร่งสอบสวนไทม์ไลน์สกัดคุกคาม สกัดลุกลามทั่วประเทศสท.ช็อกอยู่ในระยะแพร่เชื้อ ส่งเข้าห้องความดันลบด่วน นะฮะ เผยเป็นสายพันธุ์ที่แพร่เร็วนะฮะแต่ไม่กระทบวัคซีนและยารักษา คือเจ้าสายพันธุ์อินเดียนะครับก็ ถูกทางองค์การอนามัยโลกนะครับ หรือ WHO เนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Variant of Concern นะฮะก็คือ กลุ่มไวรัสที่น่ากลัวนะฮะก็พูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มที่ มีผลกระทบต่อสุขภาพนะฮะต้องจับตาเป็นพิเศษอะไรทำนองอย่างนี้นะฮะก็เป็นตัวที่4นะครับที่อยู่ในกลุ่ม Variant of Concern ที่ว่านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มี3ตัวถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ก็มีสายพันธุ์บราซิลนะฮะ สายพันธุ์อังกฤษแล้วก็สายพันธุ์จากแอฟริกาใต้นะฮะ อันนี้ก็เป็น ประเด็นนะครับบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับแล้วก็ยังมีเรื่อง แผนการกระจายวัคซีนนะครับที่เป็นวาระแห่งชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย เฮวัคซีนทั้งระบบเริ่มฉีด7 มิถุนาเป็นวาระแห่งชาติชู3ช่องทางหมอพร้อมไม่มีล่มแน่นะครับอันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับสำหรับการแผนการกระจายวัคซีนนะฮะตามวาระแห่งชาติที่นายกรัฐมนตรีได้ออกไปย้ำก็3ช่องทางครับก็คือ1เนี่ยผ่านการลงทะเบียนแอปหมอพร้อม2ก็คือผ่านการให้บริการนะครับของโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยเนี่ยมีประวัติหรือได้รับการรักษาอยู่แล้วก็กลุ่มที่3นะครับก็เป็นเรื่องของ onsite ครับ onsite ก็คือไป ลงทะเบียนนะครับในจุดที่มีการให้บริการนั่นแหละแล้วก็รอนะฮะซึ่งบางคนก็บอกว่า onsite กับ walk in มันก็มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือต้องเข้าไปแล้วไปลงทะเบียนแล้วก็รอคิวนะฮะ walk in ถึงแม้ว่า ก่อนหน้านี้นะครับ มีการพูดถึงแล้วก็ได้รับการปฏิเสธว่าจะไม่มีระบบ walk in ก็ต้องเดินเข้าไปลงทะเบียนเช่นเดียวกันแล้วก็รอเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เห็นที่พัทยาใช่ไหมครับระบบ onsite นะที่ให้คนไป ลงทะเบียนรอเนี่ยก็ปรากฏวุ่นวายกันพอสมควรนะครับเพราะว่าคนไปกันเยอะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ นะฮะไปช้าคือสำหรับการรองรับระบบ onsite ที่ว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยไปขยับตัวช้าแต่ว่าคนไปรอคิวเนี่ย ไปกันตั้งแต่ตี 5ไปกันตั้งแต่6 โมงนะครับพอเจ้าหน้าที่ไปช้าไปถึง หลังจากนั้น6 โมง 7 โมงเนี่ยมันก็เลยวุ่นสิครับเพราะว่าแต่ละคนก็มาตั้งแต่เช้าแล้วจะทำยังไงอ่ะจะไปให้จัดคิวและจะจัดคิวก่อนหลังได้อย่างไรนะครับคนก็ไม่ยอมกันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า การจัดระบบรองรับการฉีดวัคซีนซึ่งตอนนี้ผู้คนก็ตื่นตัวกันเยอะนะครับไม่ต้องกลัวว่าคนจะไม่ไปฉีดนะครับแต่ว่าระบบรองรับเนี่ยมันต้องถึงมันต้องพร้อมและทางเจ้าหน้าที่เองต้องขยับนะฮะเพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะครับมติชนนะฮะเช้าวันนี้ก็หยิบยกประเด็นเรื่อง ไวรัสโควิด -19 นะฮะที่พบในประเทศไทยเป็นข่าวนำเช่นเดียวกันบอกว่าเจอ36คนในแคมป์หลักสี่ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียโผล่บิ๊กตู่เพิ่มเข้ม5มาตรการต่อพรกฉุกเฉินอีก2เดือนสธ.ตั้งศูนย์บางซื่อลุยฉีดนะฮะอันนี้ก็เป็น ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ สถานีรถไฟฟ้าที่เมื่อวานคุณอนุทินชาญวีรกูลคุณศักดิ์สยามชิดชอบ ก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมความพร้อมนะครับก่อนที่จะให้บริการนะครับให้บริการแก่บุคลากรด้านขนส่งสาธารณะซึ่งก็จะเริ่มต้นในวันที่ 24 พฤษภาคมนะฮะ ก่อนจะฉีดให้กับประชาชนในระยะต่อไปนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพข่าวที่ปรากฏอยู่บนหน้าหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับประกบกับ เรื่องความเคลื่อนไหวของสายพันธุ์อินเดียนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับโควิด -19 ของเดนิวเนี่ยขออภัยของมติชนเนี่ยยังมีเรื่องผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจนะครับจากกรณีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ด้วยเป็นเรื่องของงบที่ใช้ในการเยียวยารักษาเนี่ยนะรวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจ บอกว่าสโรงแรมก็คือสมาคมโรงแรมขอแบ่ง 700,000 ล้านที่ตั้งกองทุน อุ้มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเร่งช่วยซอฟต์โลนนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ เมื่อวานก็มีความเคลื่อนไหวจากทาง สมาคมนะครับจากทางสมาคมที่ เป็นสมาคมอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งนะฮะ เป็นสมาคมโรงแรมนะสมาคมโรงแรมไทยหรือว่า THA นะฮะโดยนางมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องผลกระทบนะครับต่อธุรกิจ โรงแรมและธุรกิจการท่องเที่ยวโดยรวมโดยทั่วไปนะครับหลังจากการแพร่ระบาดในระลอกที่3เนี่ยผ่านไป2เดือนกว่านะฮะการแพร่ระบาดนี่ก็ยังลุกลามนะครับและก็ยังไม่ได้มีสัญญาณว่ามาถึงจุดพีคสุดขีดทางสมาคมเนี่ยก็เลยยื่นเสนอเงื่อนไขนะครับซึ่ง หนึ่งในเงื่อนไขนี้ก็คือจะขอแบ่ง จากเงิน 700,000 ล้าน 700,000 ล้านนี่ก็คือเงินที่ทางรัฐบาลนะครับก็มีการเตรียมที่จะให้ทางกระทรวงการคลังนะครับกู้เพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมจากเดิมในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน1ล้านล้านใช่ไหมครับเพื่อกระจายกับ3กลุ่ม นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 160,000 ล้านนะฮะ เพราะฉะนั้น 700,000 ล้านเนี่ยก็จะเป็น การให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้นะครับในปีนี้เพิ่มเติมนะครับก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเช่นเดียวกันนะฮะทางสมาคมโรงแรมก็จะขอแบ่งบางส่วนจาก 700,000 ล้านนะครับคือใครที่ไปเจอ พาดหัวข่าวบนหน้าสื่อเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งของมติชนบอกว่าสโรงแรมขอแบ่ง 700,000 ล้านคือไม่ได้แบ่งมาไม่ได้ขอไปถึง 700,000 ล้านนะครับ 700,000 ล้านนี่คือวงเงินเต็มนะฮะแต่ว่าทางสมาคมเขาแบ่งมาส่วนหนึ่งในการจัดตั้งกองทุนเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกอบการนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ปรากฏอยู่บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูประเด็นอื่นเนี่ยไปดูเรื่องเกี่ยวข้องกับกรณีของเชื้อ โควิด -19 เนี่ยครับสายพันธุ์อินเดียกันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าดูจะเป็นประเด็นใหญ่ ที่ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะให้ความสนอกสนใจนะฮะคือที่แคมป์คนงานหลักสี่เนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่ทราบกันก็เป็นที่ตั้งของแคมป์คนงานนะครับของบริษัทอิตาเลียนไทยนะฮะเพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นที่ตั้งของแคมป์คนงานของบริษัทที่เข้ามาเป็น ทรัพย์รับช่วงจากอิตาเลียนไทย ก็มีนะฮะน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความหลากหลายนะฮะคนงานจากหลากหลายบริษัทนะฮะแล้วก็แน่นอนที่สุดเรื่องของ อะไรเรื่องของการดูแลควบคุมระมัดระวังเนี่ยมันก็ คือคล้ายๆกับ ต่างชุมชนที่อยู่ในแคมป์เนี่ยต่างดำเนินการไปนะฮะสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะก็คือการแพร่ระบาดนะและการติดเชื้อ 15 แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 36 เนี่ยนะฮะในช่วงที่ผ่านมามีคำถามเพราะอย่างที่เรียนเอาไว้ครับปรากฏครั้งแรกเนี่ย 16 พฤษภาคมนะฮะ 16 พฤษภาคม ตอนนั้นก็มีข่าวนะมีข่าวจากคนในพื้นที่บอกว่าทั้งที่รู้ว่ามีการ ติดเชื้อโดยแรงงานที่อยู่ในแคมป์คนงานนะฮะแต่ว่าก็ยังปล่อยให้คนงานบางส่วนเนี่ยออกมาซื้อหาอาหารรับประทานนะครับในบริเวณ ด้านนอกของแคมป์คนงาน นะอันนี้แหละที่มันเป็นประเด็นนะครับที่ถูกนำไปตั้งคำถามปริศนานะครับบอกว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย เพราะกรณีที่การปล่อยปละให้คนที่อยู่ในแคมป์ซึ่งติดเชื้อโควิด -19 ออกมาเพ่นพ่านข้างนอกมาซื้อของนอกเนี่ยมันปล่อยออกมาได้อย่างไรนะฮะความรับผิดชอบหรือมาตรการที่ต้องปฏิบัติตามนั้นอยู่ตรงไหนและสองเนี่ยนี่เป็นแนวทางสำคัญหรือเปล่าที่จะทำให้ คนไทยที่อยู่นอกแคมป์คนงานนะครับอย่างที่เรียนไว้มีอย่างน้อย6ชุมชนที่อยู่รอบๆเนี่ย อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะฮะ นี่แหละคือเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าตอน 16 พฤษภาคมตอนนั้นก็มีการตรวจนะครับ 1,667 คนนะฮะแล้วก็พบคนติดเชื้อ680นะครับตอนนั้นพบ680แต่ว่าส่งไปโรงพยาบาลรักษาตัว120ครับที่เหลือเนี่ยก็ให้อยู่ภายในแคมป์และก็อยู่ในระหว่างการประสานไปยังโรงพยาบาลเพื่อหาสถานที่ในการที่จะส่งตัวไปวันนั้นก็มีข่าวคราวว่าจะส่งไปที่โรงพยาบาลฉะเชิงเทราและโรงพยาบาลสระบุรีนะฮะ แต่ว่าก็มีบางส่วนนี้ยังพักอยู่ข้างในนะฮะอันนี้คือเป็นประเด็นคำถามสำคัญนะครับเพราะว่า คือในแง่ของการสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยมันก็ต้องเข้มนะฮะ คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยจะไปหย่อนยานไม่ได้นะครับ และ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะก็คือว่า ถ้ามันหลุดรอดออกมาจากแคมป์นะฮะแล้วก็กระจายไปยังประชาชนโดยทั่วไปคราวนี้แหละฮะสิ่งที่หลายคนเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่อยากจะมันเห็นเกิดขึ้นเนี่ยอย่างกรณีของอินเดียที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นตามมาก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ อ่ะเรื่องของสายพันธุ์อินเดียนะครับก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวไปดูประเด็นอื่นๆกันบ้างนะครับ กรณีอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับที่มีการยิงถล่มกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแรงงานไทย2คนเสียชีวิตนะครับล่าสุดอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยก็เจรจายุติ การ เปิดแนวรบกันเรียบร้อยนะครับก็มีภาพข่าว การออกมาเฉลิมฉลองของ ชาวบ้านนะครับเพราะว่ามันได้รับผลกระทบไม่มีอันทำมาหากินนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือมันถล่มในย่านชุมชนก็มีคนที่ ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตรวมไปจนกระทั่งถึงทรัพย์สินเนี่ยเสียหายกันเยอะนะฮะ ของ มติชนบอกว่าอิสราเอลเสียใจแรงงานไทยดับยันดูแลศพกลับชดเชยตามสิทธิ์คือเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีอิสราเอลนะครับก็ยกหูโทรศัพท์พูดคุยแสดงความเสียใจกับสองครอบครัวของแรงงานไทยที่เสียชีวิตนะครับก็โทรศัพท์คุยกับภรรยานะฮะผ่านทาง เอกสถานทูตไทยในเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับก็แสดงความเสียใจนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะส่วนประเด็นการเมืองของมติชนนะครับ50 สสเพื่อไทยรับมีดรอชำแหละงบ65นะครับวิรัชนัด4วิป6ด่วนหลังสภาแหล่งโลกนะครับ วันสภาแหล่งโลกพปชรแนะให้เลื่อนนะฮะก็คืออยากจะให้เลื่อนการเปิดสมัยประชุมสภาออกไปนะครับแต่ว่าก็มีพระราชกฤษฎีกาแล้วครับ22วันนี้นะฮะก็จะเริ่มต้นนะครับแล้วก็การประชุมสภาผู้แทนราษฎรจริงๆเนี่ยก็จะเริ่มในวันที่27พฤษภาคมนะครับก็คือวันพฤหัสนะฮะ ส่วนของ Daily News นะฮะ Daily News ก็มีเรื่องประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคืออัยการฟ้องลุงพลคดีทำร้ายนักข่าวและครองไม้หวงห้ามนี่ก็คือเรื่องของลุงพลนะครับที่ สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นไอดอลชื่อดังขึ้นมานะครับจากกรณีนู่นนะ น้องอะไรที่มีที่เสียชีวิตนะครับอย่างเป็นปริศนาและเป็นเงื่อนงำยังตำรวจจะไม่สามารถคลี่คลายจนกระทั่งถึงวันนี้นะฮะเอาละนี่ก็คือข่าวเข้มสุดสัปดาห์เช้าวันนี้ครับผมประจักษ์ วงศ์สาและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการข่าวเข้มสุดสัปดาห์ครบรถทุกเรื่องข่าวโดยประจักษ์ มะวงศา
สนับสนุนโดย ถั่งเช่าคอดี้ไทยโฉมใหม่ เพราะคุณคือคนสำคัญ เราจึงไม่หยุดวิจัยและพัฒนา โทร 092-121-0669 มีจำหน่ายแล้วที่ร้าน P&F และบูธและ Eneos สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น
MCOT Radio Network